พี่โอถามเรื่องนี้ดีกว่า Miss Universe Thailand ปีล่าสุดเลยเหมือนเราก็เป็นหนึ่งในกูรู จริง ๆ แล้วเรามองใครหรือว่าได้เล็งใครไว้ไหมคะ เพราะว่าตัวเต็งก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่า เปปปี้ โอปอ นิโคลีน
ค่ะ
นิต้า
อ่า
ไอกันเฟิร์สหวัง
อืม
ไม่ไม่หลุดจากนี้หรอก มีไหม
คือแบบว่าชื่อที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้คือต้องมีคนหนึ่งที่มงแน่นอน
ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
ก็เรียกว่าเป็นตัวเต็งสำหรับพี่ในความคิดพี่
ใช่ แต่พี่รู้สึกว่าเปปปี้เนี่ยเขาค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็สด พี่ชอบการเดินของเขาที่มีความเป็นนักยิมนาสติกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แล้วก็รูปร่างมันมันไม่เหมือนเดิมอ่ะจากที่เราเคยเห็น
เออ เออ
อย่างเปปปี้นี่พอหลังๆกระแสมาแรงมากๆ
ปีที่ผ่านมา
แฟนคลับแบบ
เขาน่าสนใจเขามีเสน่ห์เขามีความสดใหม่ แล้วเวลาที่เขาพูดภาษาอังกฤษเนี่ย
เออ
ค่ะ
มันคือเหมือนเขาเป็น Miss Universe แล้ว
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าเหลือแค่ว่าเขาจะเอาชนะใจแฟนๆ ส่วนอื่นๆ ได้ยังไงแค่นั้นเอง
อืม
ค่ะ ยังอยากจะฝากให้นางงามที่เป็นตัวเต็งว่าต้องกลับไปปรับปรุงอะไรไหมคะ ในฐานะที่เราแบบเฮ้ยเราก็ดูทุกคนนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าทำการบ้านเรื่องตอบคำถาม ประเด็นในการที่จะตอบคำถาม มันมีหัวข้อไม่เกินไปจากที่เราเคยรู้หรอก
อืม
ค่ะ
แต่ถ้ามันจะเกินจริง ๆ ก็เป็นความโชคร้ายของเรา แต่พี่คิดว่าต้องทำการบ้านเยอะๆในเรื่องของประเด็นต่างๆ
อืม
คือเตรียมคิดมาแล้วว่าถ้าเขาถามเรื่องนี้ควรจะตอบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้เราไม่ช็อตไมค์นางงามส่วนใหญ่จะไปโฟกัสที่การเตรียมตัวเรื่องเอ่อหน้าทรงผมชุดอะไรแต่แต่ลืมเรื่องทำการบ้านเรื่องของการตอบคำถาม
อืม ใช่ อ๋อ สำคัญเนาะ
จริงๆมันใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
อืม
มันแบบคือตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลุ้นมากเอาจริงๆ
อืม
เพราะว่าพี่ปุ้ยเขาก็อยากได้มงสามถูกไหม
ค่ะ
ใช
ถ้าเกิดไม่ได้เขาก็ไม่ส่ง
่
แต่คนที่จะสมมงจริงๆเนี่ยปีเนี้ยมันค่อนข้างเฉลี่ยแล้วมันเท่าๆกันหมด
อืม
มันไม่มีใครที่
ค่ะ
outstanding ออกมาเลยทีเดียว แต่ถ้าถามใจเราอะถ้าอายกันไปยืนบนเวที Miss Universe อะมันมันก็มีความ
ค่ะ
outstanding มันก็ประจักษ์ในความสวยทั้งหุ่น
อืม
อืม
และหน้าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่คนก็จะ question เรื่องของการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างนิโคลีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิโคลีน เขาทำได้
อืม
ใช้ใช้คำว่าเขาทำได้ เขามีศักยภาพ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงความสดใหม่แล้วความความใหม่อ่ะไม่ใช่ว่านิโคลีนไม่ใหม่นะ
อืม ความใหม่
ค่ะ
พี่มีความอ่ะตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่าเปปปี้ว้าว
อืม
ต่อให้น้องเดินไม่เหมือนนางงามคนอื่น พี่ก็ยังรู้สึกว่าทำไมฉันอยากมองจังวะอะไรอย่างเงี้ย
มีเสน่ห์
เออ
อะไรนะ
ได้ พี่โอฝากนิดนึงจบแล้วค่ะ
ค่ะ
ฝากถึง Miss Universe ปีนี้หน่อย
ก็เชียร์นางงามทุกคนเลย แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีแขกผู้ให้เกียรติและพี่สื่อมวลชนทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Grand Opening of
สนุกกับการประกวดจ้ามงสามมาแน่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่อยากแอนนาเสือเหรอคะ
คือสุขภาพภายในที่ดีครับรวมไปถึงความสมดุลของฮอร์โมนที่ดีฮะ
โอ้ยฉันลืมแอนนาเสือแอนนาเสือก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เอ่อกลมกล่อม น่าจับตา
อืม
ในเมื่อสุขภาพภายในดีแล้วนะฮะ
มองมีเสน่ห์ มีศักยภาพเช่นเดียวกัน
ภายนอกมักจะตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเส้นผมหรือครับ
ไปมงได้ มงได้แต่เรื่องฝึกการพูดอะเอามาเอามาฝึกทีหนึ่ง
อารมณ์ก็อาจจะดีตามมาด้วยนะครับผม
ค่ะ
เขาติดลุคอันนั้นไปไหมเขาติดลุคนางงามไปเอ๊ยดาราไปไหมแอนนา
เพราะฉะนั้นนะฮะขออนุญาต สั่งให้ภรรยาผมสักสิบกล่องเลยนะฮะแล้วมา
ไม่
เสือ
หาดู
ได้อยู่เนาะ
ไม่หรอกได้อยู่
ถ้าอารมณ์ดีขนาดนี้นะครับ
ได้อยู่
มันได้ทุกลุคแหละคนเราอ่ะ
ผมต้องจัดทันทีครับอ่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับ styling อ่ะ
แล้วแต่ฮะ
มันไปปรับ
เอาเป็น
มันปรับ
เอา
ว่าสำหรับตอนนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับขออนุญาตเชิญท่านที่เป็นผู้สผลิตภัณฑ์
ได้มันปรับได้พี่ว่า อยู่ที่การเดินมากกว่าเรายังไม่เห็นไงเดินบนเวที นะคะ
โอเค
นมมะลิขึ้นมาให้พวกเราครับขึ้นมาพูดถึงรายละเอียด
รอดูไฟลงผีกะเลียหน้าดูชุดดู
เฟิ
ของ
หน้า
ร์สหวังเฟิร์สหวังนิดนึงนะเฟิร์สหวัง
ผลิตภัณฑ์ครับขอเสียงปรบมือให้
เฟิร์สหวัง
ผู้บริหารบริษัทเมโกคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับคุณน้ำหวานพัสวีพยัคฆ
เฟิร์สหวัง ก็ปังอยู่แต่คิดว่า
หุ่นหุ่นเขา
บุตร
ไม่น่า
หุ่นเขาได้มากเลยนะเฟิร์สหวัง
เทพประทานมาก
หุ่น
แต่เราว่า ยาก
อืม
ก็บอกตรงๆว่ายาก
สวัสดีครับคุณน้ำหวานครับเป็นยังไงบ้างครับโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะเชิญนั่งเลยนะฮะ
อืมแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเอาก็ได้ แต่ถ้าถามเราว่าอาจจะฝ่าด่านคนอื่นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้โอ้โหมากัน
คู่แข่งน่ากลัวปีนี้
ใช่
เยอะเลยครับผมไม่ว่าจะ
ค่ะ
โอโอ
เป็นแขก
โอเค
เคครับ
ผู้มีเกียรติของเราตรงนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แฟนคลับ